สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำกล้วยบวชชีนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ มีใครชอบเมนูนี้บ้างไหมคะ เดี๋ยวหญิงจะปอกกล้วยก่อนนะคะ ปอกเปลือกออกนะคะ หญิงจะหั่นเป็น แนวยาวอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็หั่นเป็นครึ่งทางขวางนะคะ ใครชอบเป็นมันเผือกนะคะ หรือว่า เป็น กระเทียมโทนนะคะ ก็สามารถบวชได้นะคะ กระเทียมโทนที่เราเห็นเขานิยมนำมาดองนะคะ แต่หญิงยังไม่เคยชิมนะคะว่า ถ้านำกระเทียมโทนมาดองแล้วจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ มีใครมีเมนูของหวานไทยๆเด็ดๆอะไรบ้าง มาบอกได้นะคะ หรือว่าใครทำอะไรเป็นก็มาสอนมาบอกมาแนะนำได้นะคะ อันนี้ค่อนข้างสุกนะคะ เริ่มเป็นรอยช้ำหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็ได้จำนวนกล้วยที่หญิงต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปบวชกันนะคะ หญิงจะใส่กะทิลงไปนะคะ กะทิกล่องนะคะ เสียดายค่ะที่ไม่มีกะทิคั้นสดนะคะ หาไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้เป็นกล่องแทนเนาะ แล้วหญิงก็จะใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ เปิดไฟแล้วนะคะ ทำไฟอ่อนค่อนกลางหน่อยนึงนะคะ กะทิกับน้ำเปล่าที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ กะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักหญิงจะลดไฟลงแล้วก็ใส่กล้วยนะคะ แล้วก็จะปรุงรสค่ะ หญิงจะนำน้ำตาล 4 ช้อนชานะคะ กับเกลือปลายช้อนนิดเล็กน้อยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ น้ำก็กำลังเดือดนะคะ ในขณะที่เราใส่กล้วยนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ก็จะมีน้ำตาล 4 ช้อนชาอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ เกลือปลายช้อนนะคะ เราก็ต้มให้ สุกสักพักก่อนนะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับเปื่อยมากนะคะ ตอนนี้ก็ส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ กลิ่นหอมน่ารับประทานแล้วค่ะ หอมไหมคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนนะคะ ว้าว เริ่มสุกแล้วนะคะ น่าจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงจะนำไปใส่ถ้วยนะคะ เพื่อที่จะรับประทานนะคะ เดี๋ยวหญิงจะตักใส่ถ้วยนะคะ หญิงเป็นคนไม่ชอบทานหวานมากสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลย น้ำตาลเนี่ย 4 ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำสักเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าจะขออนุญาตนำใส่จานก่อนนะคะ เพราะว่า ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะคะ แล้วก็ร้อนมากๆนะคะ ตอนนี้ ถ้านำใส่จานอาจจะเย็นกว่าเดิมนะคะ ลองชิมคำแรกนะคะ อร่อยค่ะ หอมกล้วยหอมกะทิค่ะ มีความอมเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ รสชาติกำลังพอดีค่ะ ไม่หวานเกินไปค่ะ ยังร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าทานบ่อยไม่ดีนะคะ เพราะว่า มี ไขมันจากกะทิแล้วก็ความหวานจากน้ำตาลนะคะ น้ำกะทิค่ะ ที่ได้จากการทำบวชนะคะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ